สวัสดีค่ะ Design by Wan ในคลิปนี้เราจะมาทำแพทเทิร์นกางเกงขายาวกันนะคะ ไซส์ตามที่ขึ้นให้หน้าจอ และบวกหลวมเพิ่มตามสูตรได้เลยค่ะ และอย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ เราไปเริ่มกันเลยค่ะ ริมกระดาษวัดเข้า 5 เซน ขีดเป็นเส้นเอวนะคะ ริมกระดาษวัดเข้า 2 เซน ขีดเป็นเส้นข้าง จากเส้นเอววัดเข้า 10 เซน ขีดเป็นเส้นสะโพกบน วัดเข้า 10 เซน ขีดเป็นเส้นสะโพกล่าง จากเส้นเอววัดเข้า 25 เซน ขีดเป็นเส้นเป้าลึกนะคะ จากเส้นเอววัดเข้า 52 เซน ขีดเป็นแนวเส้นเข่า ความยาวกางเกงวัดจากเส้นเอวลงไป 92 เซน ขีดเป็นเส้นความยาวกางเกงนะคะ เส้นข้างวัดเข้า 22 เซน ที่เส้นเป้าลึกวัดเข้า 22 เซนเท่ากัน ขีดเป็นเส้นกลางหน้า จากจุดนี้มาถึงจุดนี้เราจะแบ่งเป็น 4 ส่วนนะคะ แล้ววัดจากเส้นกลางหน้าออกไป 1 ส่วน เป็นจุดเป้ายื่นหน้า เส้นกลางหน้าแบ่งเป็น 3 ส่วน แล้ววาดโค้งเป้าหน้า จากเส้นกลางหน้าวัดเข้า1เซน ขีดเชื่อมจุด เป็นเส้นกลางหน้าใหม่นะคะ เสร็จแล้วเรามาต่อที่เกล็ดเอวกันนะคะ จากเส้นกลางหน้าวัดเข้า18เซน แล้ววาดโค้งเส้นข้าง แบ่งครึ่งเส้นเอว วัดให้เท่ากัน ขีดเป็นเส้นตรง เกล็ดกว้าง2เซน ขีดเป็นเส้นเกล็ด จากเส้นเอววัดเข้า1เซน เสร็จแล้วปิดเกล็ดเอวนะคะ วาดโค้งเอว เส้นนี้คือเส้นเอวใหม่ จากเส้นข้างมาถึงจุดเป้ายื่น แบ่งครึ่ง เส้นเข่าวัดเท่ากัน ปลายขาก็วัดเท่ากัน ขีดเชื่อมจุด ขีดเป็นเส้นกลางขา ชิ้นหน้าเสร็จแล้วนะคะ มาต่อที่ชิ้นหลังกันเลยค่ะ จากริมกระดาษวัดเข้า2เซน ขีดเป็นเส้นข้าง จากเส้นข้างวัดเข้า24เซน วัดเข้า24เซนเท่ากัน ขีดเป็นเส้นกลางหลัง จากเส้นกลางหลังวัดออก 9.5 เซน เป็นจุดเป้ายื่นหลัง จุดไว้ก่อนนะคะ จากจุดนี้มาถึงเส้นข้างแบ่งครึ่ง ที่เส้นเข่าวัดเท่ากัน เส้นปลายขาวัดเท่ากันค่ะ ขีดเป็นเส้นกลางขา ความกว้างของปลายขาชิ้นหลัง เราจะวัดให้เท่ากับความกว้างของปลายขาชิ้นหน้านะคะ จากเส้นกลางขาวัดออกข้างละ 13.5 เซน จุดไว้ เราจะใช้สายวัดวัดจากเส้นสะโพกมาที่เส้นปลายขา จุดไว้เป็นระยะนะคะ แล้วขีดเป็นเส้นข้าง ด้านนี้ก็ทำเหมือนกัน วางสายวัดจากเส้นเป้ายื่นไปจนถึงปลายขา จุดไว้เป็นระยะ แล้วขีดเป็นเส้นขาด้านใน มาดูเป้ายื่นหลังนะคะ เส้นกลางหลังแบ่งเป็น3ส่วนเท่ากัน จากเส้นเป้ายื่นวัดลงไป 0.5 เซน แล้วขีดเชื่อมจุด วาดโค้งเป้าหลัง จากเส้นกลางหลังวัดเข้า 2.5 เซน ขีดเชื่อมจุด จากเส้นเอววัดขึ้น 2 เซน ความกว้างของเอว 19 เซน จุดไว้ แล้วขีดเป็นเส้นเอวนะคะ วาดโค้งสะโพกด้านข้าง เส้นเอวแบ่งครึ่ง วัดให้เท่ากัน ขีดเป็นเส้นตรง จากเส้นเอววัดเข้า 12 เซน จุดไว้ เกล็ดหลังกว้าง 3 เซน วัดออกข้างละ 1.5 เซนนะคะ ขีดเป็นเส้นเกล็ดหลัง ชิ้นหลังเสร็จแล้วนะคะ ตัดแยกแพทเทิร์นออกมาเลย กางเกงจะเป็นซิปด้านหน้านะคะ วัดจากเส้นเอวลงไป 6 นิ้ว จุดไว้ จากเส้นกลางหน้าวัดออก 3.5 เซน ขีดเป็นเส้นเผื่อยื่นติดซิป วาดโค้งปลายซิปไว้ เส้นข้างจากเส้นเอววัดลงไป 3 เซน จุดไว้ วัดลงไปอีก 14 เซน จะเป็นความกว้างปากกระเป๋า มาต่อที่กระเป๋านะคะ จากเส้นข้างวัดเข้า 14 เซน ขีดเส้นตรงไว้ จากเส้นเป้ายื่นวัดลงไป 4 เซน ขีดเป็นก้นกระเป๋า แล้ววาดโค้งเป็นรูปกระเป๋าไว้นะคะ เสร็จแล้วเราจะ Copy กระเป๋าออกมา ปิดเกรดก่อนค่ะ แล้วนำกระดาษมารอง กลิ้งเส้นเอว เส้นข้าง กลิ้งก้นกระเป๋า มาร์กปากกระเป๋า เส้นด้านในยังไม่ต้องกลิ้งนะคะ ขีดตามเส้นกลิ้งรูปกระเป๋า ขีดเป็นเส้นตรงขึ้นไปเลยค่ะ ตัดตามแพทเทิร์นออกมา แพทเทิร์นของเราก็จะมีแพทเทิร์นชิ้นหน้า กระเป๋า แพทเทิร์นชิ้นหลัง ขอบคุณที่ติดตามรับชม พบกันในคลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ